เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายสราวุธเพชรพนมพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสิทธิศักดิ์สุวรรณรินทร์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริม และรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ประจำจังหวัดอุดรธานี โดยมีดรณัฐพลวิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมคำชะโนด อาคาร สอง ชั้น สี่ ศาลากลาง จังหวัดอุดรธานีค่ะ จังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการดำเนินงานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม กิจกรรมจัดเก็บและปกป้องมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจัดเก็บข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี และนำข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จัดทำเป็นรายงานเบื้องต้น เพื่อเสนอขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับจังหวัดอุดรธานี และเสนอรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เพื่อเข้าสู่การพิจารณาเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติต่อไป โดยมีประเด็นการประชุมในวันนี้ทั้งหมด เจ็ด เรื่อง หนึ่ง เรื่องหลักเกณฑ์และแนวทางการจัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง เรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาเพื่อขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ตามแบบจัดทำรายการเบื้องต้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สาม เรื่องมีรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นบัญชีระดับชาติแล้วจำนวน สามร้อยแปดสิบหก รายการ สี่ เรื่องสรุปข้อมูลรายการเบื้องต้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดอุดรธานี ห้า เรื่องเสนอขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดอุดรธานี ผ้าขาวม้าอีโป้มงคลเก้าสี สาขางานช่างฝีมือดั้งเดิม หก เรื่องเสนอขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดอุดรธานี หมอลำ สาขาด้านศิลปะการแสดง และเสนอเพื่อขอขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ และ เจ็ด เรื่องเสนอขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดอุดรธานี ตักบาตรดอกไม้ สาขาแนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณี และงานเทศกาล เสนอเพื่อขอขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติค่ะ